ดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูหยกในรายวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มที่ใบงานที่ 12 กันแล้วนะคะ เรื่องการแยกส่วนประกอบของวัตถุ ในสัปดาห์ที่แล้วก็จะเป็นใบงานที่ 11 เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนาะ มาถึงใบงานที่ 12 เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุและส่วนประกอบของวัตถุกันนะคะว่า วัตถุคืออะไรนะ และส่วนประกอบของวัตถุมีอะไรบ้าง มาดูกันเลย ข้อแรกนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นรูปคล้ายๆเสื้อกันหนาว มีฮู้ดแขนยาว แล้วก็มีลายการ์ตูนด้วย ทีนี้คำว่าวัตถุก็คืออย่างเช่น ประตูไม้ แก้วน้ำ เก้าอี้ โต๊ะเรียน เก้าอี้ เก้าอี้เรียน อะไรอย่างนี้นะคะ แต่วัตถุเหล่านี้ก็ต้องมีส่วนประกอบที่มัน ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นวัตถุนั้นๆ เรามาดูตัวอย่างข้อที่1นะคะ เสื้อกันหนาวเนี่ย ประกอบมาจากอะไรบ้าง ครูหยกก็ยกตัวอย่างมาให้ดูว่า เสื้อกันหนาวเดี๋ยวนี้นะ มันประกอบมาจากเส้นใยสังเคราะห์ หรืออาจจะทำมาจากผ้าฝ้ายก็ได้ หรือถ้าเป็นเสื้อกันหนาวที่ราคาสูงขึ้น ก็อาจจะนำขนสัตว์นะคะ มาทำเป็นเสื้อกันหนาว ในใบงานนี้นะคะ หัวข้อที่เขียนว่าวัตถุที่ได้ ให้นักเรียนตอบว่าภาพที่นักเรียนเห็นคือวัตถุชนิดใด ประกอบมาจากอะไร ก็ให้นักเรียนตอบว่า เอ๊ะ ภาพวัตถุที่นักเรียนเห็นเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันทำมาจากอะไรบ้าง อย่างเช่นข้อ1ครูหยกมองเห็นวัตถุที่ได้ก็คือเสื้อกันหนาว ครูหยกคิดว่าเสื้อกันหนาวของครูหยกเนี่ยประกอบมาจากเส้นใยสังเคราะห์ หรือผ้าฝ้ายหรือขนสัตว์ก็ได้ ทีนี้มาดูที่ข้อ2กันค่ะ ข้อ2เนี่ยจะเป็นรูปกล่องของขวัญสีแดงๆมีริบบิ้นเนาะ วัตถุที่ครูหยกสังเกตได้หรือมองเห็นได้เนี่ยก็คือกล่องของขวัญ ทีนี้กล่องของขวัญประกอบมาจากอะไรบ้าง ครูหยกคิดว่ากล่องของขวัญค่ะ ต้องมีกระดาษห่อของขวัญก่อน แล้วก็มีริบบิ้นเพื่อนำมาผูกโบใช่ไหมคะ แล้วก็มีกล่องกระดาษหรือกล่องลังเพื่อบรรจุสิ่งของที่เราจะห่อนั่นเอง ทีนี้เรามาดูข้อ3กันค่ะ ข้อ3นักเรียนจะสังเกตเห็นเป็นของเล่นที่เป็นรูปรถไฟนะคะ ของเล่นชนิดนี้นักเรียนคิดว่ามันประกอบมาจากอะไรหรือมันทำมาจากอะไร พี่โยกสังเกตเห็นแล้วว่า เป็นไม้ค่ะ น่าจะเป็นไม้ แล้วก็สังเกตเห็นด้านหน้าเนี่ยว่า เอ๊ะ มันมีเชือกด้วยนะคะ เอ๊ะ เชือกตรงไหนคะครูหยกเดี๋ยวครูหยกชี้ให้ดู นี่ค่ะตรงนี้ครูหยกสังเกตเห็นว่ามันมีเชือก ทีนี้ นอกจากขอโทษค่ะ นอกจากมันมีเชือกแล้วเนี่ย ครูหยกก็สังเกตว่า เอ๊ะ ตรงล้อมันนะคะ มันทำมาจากฝาขวดน้ำหรือเปล่านะ หรือว่ามันทำมาจากไม้ ให้นักเรียนลองคิดดูนะคะว่ารถไฟเนี่ย ที่เป็นของเล่นเนี่ยชิ้นนี้ประกอบมาจากอะไรบ้าง มาดูข้อที่ 4 ค่ะ จักรยานค่ะจักรยานเผื่อนักเรียนเขียนไม่ถูกนะคะครูหยกจะ เขียนให้ จักรยาน จอจาน ไม้หันอากาศกอไก่ รอเรือ ยอยักษ์สระอานอหนูนะคะ จักรยานนะคะเขียนนี้นะ วัตถุที่นักเรียนสังเกตเห็นได้เนี่ยก็คือจักรยาน ทีนี้เรามาดูว่าจักรยานเนี่ยประกอบมาจากอะไรบ้าง ก็อาจจะมีเหล็ก มีเหล็กแล้วมีอะไรอีก อาจจะเป็นยางใช่ไหมคะ เพราะล้อมาตรงเนี้ย ล้อมาตรงนี้มียางด้วยใช่ไหมคะมีเหล็ก มียาง มีอะไรอีกนะ ลองไปคิดกันดูนะคะ แล้วก็ลองตอบคำถามมาในใบงานที่ 12 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ